สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายจากแนวทางวันจันทร์วันที่10เดือน11พฤศจิกายน2568จ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางหุ้นนิเคอิมื้อนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจ้าผลสรุปแนวทางของที่7เดือน11สำหรับ หุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของเฮาวันศุกร์ที่ผ่านมา แนวทางรอบเช้าเด่น2กับ1ผลรอบเช้าจ้า349ลาง19สำหรับ19เข้าตรงๆจะเน้นพิษโตเช้ากับบ่ายมื้อนี้1ส่วนสำหรับ19เน้นอยู่รอบบ่ายแต่ว่ารอบเช้านี่คือเน้น16กับ13เนาะ19เน้นอยู่รอบบ่ายเลขชน9บน9ล่างเลยตัวนี้349 19โอ้โหถ้าจับ9ได้นี่ปังเนาะ แต่ของเฮากับปัง19ตรงๆเด่น1มาจ้า สำหรับรอบบ่ายเด่น1กับ0ผลรอบบ่าย6 3 7ล่าง3 1โอ้โห3บน3ล่างกันอีกแล้วเนาะสำหรับรอบบ่ายกะ สำหรับรอบบ่ายกับปังจ้า3บน3ล่างของเฮามี1 3เข้ามา3 1เสากับบ่าย1ชน1เสายันบ่ายเลยเด่น1ของเฮามาจ้า สำหรับ13ก็เน้นพี่โต13เน้นอยู่เช้าก็มาออกบ่ายเนาะ โอ้ตัวนี้นี่สลับเลยตัวนี้ ยินดีกับพี่น้อง FC ติดตามและกันจะเต็มเช้าบ่ายสำหรับนิเคอิวันที่7วันที่10มื้อนี้มื้อแรกก็ตามรุ่นกันต่อจ้า สำหรับแนวทางมื้อนี้รอบเช้าให้เด่น5กับ4จ้าสำหรับนิเคอิ วิ่งรูดไซวิ่งไซรูดมักตัวใดชอบตัวใดวิ่งรูดได้จ้า จับคู่49 46 47 45 41สำหรับเด่นหา9 5 6 5 7 5 3 5 1รอบบ่ายให้เด่น9กับ8วิ่งลูดจ้ะ9รอบบ่าย94 96 97 95 93เด่น8 3 4 8 9 8 1 86ถ้ามาคู่เด่นกันระวังไว้ด้วยละกันเด้อพี่น้องคู่เด่นเช้าบ่าย สำหรับโตเน้นจ้า83 89สำหรับเด่น8รอบบ่าย เด่น9เน้น94 9 96กับ97ละกัน สำหรับเด่นหารอบ เช้าจ้า59 53เด่น4รอบเช้าเน้น49 45สำหรับแนวทางนิเคอิของเฮามื้อนี้คอยมาปังๆละกันเนาะมื้อแรกแหกมานจะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้า ก่อนสินำไปเป็นแนวทางจะเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะมีตัวมักตัวชอบก็คอยตามจะบ่มีตัวมักตัวชอบอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้แต่แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข่าและก็มีหลุดจะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจะไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าจ้า